สวัสดีครับ ผมนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ปัจจุบันก็เป็นนักลงทุนอิสระนะครับเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็ งานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการเผยแพร่ความรู้นะครับทั้งการสอนการจัดรายการทีวี รายการวิทยุเขียนหนังสือนะสอนหนังสืออันนี้ก็จะเป็นงานหลักนะที่ทำอยู่ครับ ผมจบนิด้า หนึ่งหก นะฮะ ก็บริหารธุรกิจนะฮะปี เข้าในปีสองหนึ่งนะครับนะเข้าใจว่าเป็นรุ่น สิบหกหรือยังไงเนี่ยนะครับมา ก็เยอะเลยนะครับฮะการเข้านิด้าก็เป็นการเปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้จักกับธุรกิจ นะฮะก่อนที่จะไปเรียนก็จะรู้จักแต่วิชาการทางด้านวิศวกรรมนะครับ พอเข้านิด้าก็เปิดโลกกว้างขึ้นนะฮะรู้จักโลกกว้างขึ้น นะก็อันนั้นเป็นส่วนที่สำคัญมากนะเป็นการเปิดเปิดประตูบานแรกนะ หลังจากนั้นผมก็ไปเรียนต่อปริญญาเอก ที่ต่างประเทศนะฮะ ก็ยังเป็นทางด้านบริหารธุรกิจอยู่ก็เสริมเข้าไปนะจะเป็นเชี่ยวชาญเฉพาะมากขึ้นครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่นิด้าเนี่ยก็เห็น ความความสำคัญและก็บทบาทของศิษย์เก่านะฮะซึ่งในต่างประเทศเองเนี่ยนะฮะศิษย์เก่านี่จะเป็นกำลังสำคัญของสถาบัน ที่ที่มีชื่อเสียงทั้งหลายนะครับมาศิษย์เก่าออกไป มีบทบาทนะมีชื่อเสียงแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะฮะอันนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นที่นิด้าเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกทำขึ้นมานะฮะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจด้วยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เราร่ำเรียนมาให้ให้ตรงกับ วิชาการจริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่สถาบันสอนเอาไว้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์นะฮะมาช้านานแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับสถาบันนอกจากให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ยังให้เรื่องของ ทัศนคติและที่สำคัญก็คือว่า จรรยาบรรณนะครับนะในการที่จะเป็น คนที่ มีประโยชน์และเป็นคนดีของสังคมนะอันนี้ก็ต้องระลึกเสมอครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราประสบความสำเร็จอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นนะอันนี้ก็ จะไม่ได้ประโยชน์นะฮะครับเพราะนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้มากที่สุดครับ